ทุกคนทุกที่ที่น้องๆทั้งหลายนะครับเดี๋ยวผมขอมารีวิวคลังปืนของผมนะครับ เดี๋ยวตัดต่อไปที่รีวิวคลังเลยนะครับ ตัดมาถึงแล้วนะครับทุกคน นี่อิมโฟผมก็เป็นสายฟรีเนี่ยสีปืนนี้ นี่ก็สายฟรีเหมือนกันแต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่สุ่มได้เฉยๆยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้ถาวรได้จากตู้เมื่อกี้แล้วอันนี้ ได้มาจากอะไรไม่รู้ไอ้ที่เหมือนเป็นโหมดไททันนะอะไรสักอย่างนี่แหละที่เอาไว้เลขหกร้อยอันน่ะ ส่วนนี่ผมได้ปืน skin ฉลามที่ มัน แจกฟรีให้สองอันมีปืนเอ่อ อะไรวะลูกซอง ฟ้าลูก ลูกซองฟ้า ไอ้อะไรวะที่มันเป็นสายไฟรูดจึงเดินนั่นน่ะเออนั่นแหละ แล้วก็มี เอ็ก เอ็ม แปด ผมก็เลือก เอ็ก เอ็ม แปด นี่แหละ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะสุ่มได้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันเลย อันนี้ผมก็ได้มานะครับ อันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกัน นี่ผมก็ได้ก็ได้ ได้มาเหมือนกันนี่นี่ แป๊บนะนี่ ระเบิดมีแค่สามอันนี่ นี่ประมาณนี้ นอกจากนั้นไม่มี
Don't underestimate me. Don't underestimate me.
ห้าก็มีแค่ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามหกเออ เดี๋ยวมารีวิวคอลเลกชันกันเลย นี่ คอลเลกชันก็มีแค่นี้ นี่ลูก skin ของผมสายฟรี อันนี้ชุดที่ผมได้มา ไอ้เด็ก นี่ไม่รู้กูจะมาอ่านหรือว่าจะมาทำกันแน่